นี่ฮาว สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดวงเนตร เรืองคำ ในวันนี้ดิฉันรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ และจะพาทุกคนไปรู้จักกับอารยธรรมที่อยู่มากว่าพันพันปี และทรงอิทธิพลเป็นอย่างมาก และแน่นอนค่ะ มันคงหนีไม่พ้นกับอารยธรรมลุ่มแม่น้ำเหลือง หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือ อารยธรรมจีนนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในยุคหินเก่า พบโครงกระดูกมนุษย์โบราณคือ มนุษย์หยวนโม่และมนุษย์ปักกิ่ง ในยุคหินใหม่ หลักฐานที่แสดงให้เห็นความเจริญเริ่มแรกคือ วัฒนธรรมหยางเชา มีอายุประมาณ เจ็ดพัน ถึง ห้าพัน ปีมาแล้ว ผู้คนในวัฒนธรรมหยางเชาจะตั้งถิ่นฐานอยู่ริมแม่น้ำที่มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำการเกษตร พวกเขาจึงมีการเพาะปลูก ทำเครื่องมือจับปลา เครื่องปั้นดินเผา ที่มีความสวยงามเป็นแบบลายเขียนสี ต่อมาในยุคโลหะสำริด พบวัฒนธรรมหลงซาน ซึ่งมีอายุประมาณ ห้าพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว ผู้คนในวัฒนธรรมหลงซานมีการทำเครื่องปั้นดินเผาแบบรมดำที่สวยงาม และมีการนำหยกมาทำเป็นขวานหยก สมัยประวัติศาสตร์ เริ่มต้นในสมัยราชวงศ์ชางเมื่อประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว โดยในสมัยนี้จะมีการประดิษฐ์ตัวอักษรแบบรูปภาพลงบนกระดูกสัตว์และบนกระดองเต่า ซึ่งเรียกว่ากระดูกมังกรหรือกระดูกทำนาย และตัวอักษรเหล่านี้ก็คือจุดเริ่มต้นของตัวอักษรจีนในปัจจุบัน ในสมัยราชวงศ์ชางจะมีการทำเครื่องใช้ต่างๆด้วยสำริด เช่น ภาชนะบรรจุสุรา กระถางขนาดใหญ่ ซึ่งด้านในของกระถางยังมีตัวอักษร ทำให้ได้ความรู้เกี่ยวกับในสมัยนั้นด้วย และในสมัยของราชวงศ์ชาง มีการนับถือเทพเจ้าแห่งการเพาะปลูก เรียกว่า ฉางตี้ มีการทำปฏิทินบอกฤดูกาล ซึ่งมีความสำคัญต่อการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวพืชผล สมัยราชวงศ์โจว เป็นราชวงศ์ที่ปกครองจีนยาวนานที่สุดเกือบ เก้าร้อย ปี ในสมัยนี้เกิดความคิดในการปกครองที่สำคัญคือ ผู้ปกครองจะต้องได้รับอาณัติแห่งสวรรค์ นอกจากนี้ยังมีการกำเนิดสองลัทธิความเชื่อก็คือ ลัทธิขงจื๊อของขงจื๊อ ซึ่งเน้นในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และการปฏิบัติตนตามฐานะ ลัทธิที่สองคือ ลัทธิเต๋าของเล่าจือ คำสอนที่สำคัญของลัทธิเต๋าก็คือ การปฏิบัติตนตามวิถีธรรมชาติ ใช้ชีวิตสันโดษ ลัทธิทั้งสองสำนักนี้มีอิทธิพลต่อคนจีนและอารยธรรมจีนมาก ในสมัยราชวงศ์โจวสามารถคำนวณได้ว่าปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน และมีการประดิษฐ์ตะเกียบเพื่อใช้ในการหยิบอาหาร ซึ่งได้กลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจีน สมัยราชวงศ์ฉิน ในสมัยนี้ได้เริ่มต้นการปกครองในระบอบจักรพรรดิ ซึ่งจีนปกครองในระบอบจักรพรรดิต่อมากว่า สองพัน ปี สมัยนี้ได้มีการสร้างเชื่อมกำแพงเมืองจีนให้เป็นแนวเดียวกัน โดยสร้างต่อจากแนวกำแพงเดิม มีการค้นพบสุสานจินซีฮ่องเต้ ที่แสดงอำนาจการปกครองของจินซีฮ่องเต้ จากการปกครองที่เข้มงวดและการลงโทษที่รุนแรง ทำให้ราชวงศ์ฉินมีอายุสั้นเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น สมัยราชวงศ์ฮั่น ในสมัยนี้ได้มีการนำลัทธิขงจื๊อมาเป็นหลักสำคัญในการปกครอง และเริ่มมีการสอบและคัดเลือกเป็นข้าราชการ หรือการสอบจอหงวน ขณะเดียวกัน จักรพรรดิจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่น ส่งจางเชียนเป็นทูตไปดินแดนทางตะวันตกของจีน เพื่อแสวงหาพันธมิตรช่วยปราบปรามพวกชงหนู ซึ่งเป็นพวกป่าเถื่อนในสายตาจีน และในการเดินทางในครั้งนี้ของจางเชียน ได้รับรู้เรื่องราวของจักรพรรดิโรมันที่รุ่งเรืองในเวลานั้น ซึ่งจีนเรียกว่าต้าฉิน สมัยราชวงศ์สุย ในสมัยราชวงศ์นี้มีการขุดคลองต้ายุ่นเหอ ซึ่งเป็นคลองที่เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำฮวงโห และแม่น้ำแยงซีเกียง ซึ่งทั้งสองแม่น้ำนี้ถือได้ว่าเป็นแม่น้ำที่สำคัญที่สุดของจีน เพราะเป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนจีน สมัยราชวงศ์ถัง ในสมัยนี้ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของโลก เป็นยุคทองของจีน มีพ่อค้าและชาวต่างชาติเดินทางเข้าไปค้าขาย เผยแพร่ศาสนามากมาย รวมทั้งมีพระจีนคือพระถังซัมจั๋งเดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่อินเดีย และได้อัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาที่จีน ทำให้ในยุคนี้เริ่มได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธอินเดีย สมัยราชวงศ์ซ่งมีการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ประดิษฐ์ดินปืน ผลิตภาชนะถ้วยกระเบื้องสีขาวและสีเขียว ซึ่งมีอิทธิพลต่อเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัย และมีการริเริ่มประเพณีการรัดข้อเท้าของสตรีให้เล็กลงเหมือนดอกบัว เพื่อแสดงถึงความสวยงามและบ่งบอกฐานะว่ามาจากตระกูลชั้นสูงอีกด้วย สมัยราชวงศ์หยวน ในสมัยนี้จะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาปกครองจีน คือชาวมองโกล โดยมีกุบไหลขานเป็นจักรพรรดิองค์แรก และในยุคนี้มีมาโคโปโล พ่อค้าจากเวนิส ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ ได้เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขาย และได้มีการเข้าเฝ้าจักรพรรดิกุบไหลขาน ราชวงศ์หมิง ในยุคนี้เริ่มแรกเมืองหลวงอยู่ที่เมืองนาจิง ต่อมาได้ย้ายไปอยู่เมืองปักกิ่ง ในยุคนี้มีการเริ่มออกสำรวจทางทะเล เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตก ในยุคนี้จะมีวรรณคดีที่สำคัญอยู่สองเรื่องก็คือ สามก๊กและไซอิ๋ว และมีการสร้างพระราชวังกรุงปักกิ่ง หรือพระราชวังต้องห้ามอีกด้วย ราชวงศ์สุดท้ายคือราชวงศ์ชิง ในยุคนี้เป็นชาวแมนจู ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาปกครองจีน มีการสร้างพระราชวังฤดูร้อนของซูสีไทเฮา ในระยะแรกได้ขยายอำนาจการปกครองออกไปอย่างกว้างขวาง แต่ต่อมาก็ต้องเสื่อมลง เพราะจักรพรรดิไม่มีความสามารถ และมีการฉ้อราษฎร์บังหลวง ประกอบกับชาวตะวันตกนำฝิ่นมาขาย ทำให้คนจีนติดฝิ่น ซึ่งฝิ่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างจีนกับอังกฤษ โดยจีนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อสิ้นสุดการปกครองในรูปแบบจักรพรรดิ จีนได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาพรรคคอมมิวนิสต์จีนเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันเมืองหลวงของจีนคือปักกิ่ง และยังคงเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมจีนอีกด้วย
我们谢谢大家。